มีความคืบหน้าเหตุชาวบ้านปิดล้อมเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้ามีการตรวจยึดไม้สักท่อนกว่า 200 ท่อนในจังหวัดลำปางนะคะเพื่อวานนี้ในเบื้องต้นนั้นทราบว่าผู้เป็นแกนนำนั้นมีการรวบรวมขออภัยค่ะเบื้องต้นนะคะทราบว่า มีผู้ที่เป็นแกนนำในการปิดล้อมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วนะคะ
แกนนำที่ว่าก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านในตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามนะครับล่าสุดถูกผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสั่งตรวจสอบพฤติกรรมและเตรียมเข้ายึดไม้ของกลางที่เหลือด้วยครับ ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจและทหารมณฑลทหารบกที่ 32 ถูกกลุ่มชาวบ้านสันติสุขตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางกว่า 300 คนปิดล้อมขณะเข้าไปตรวจยึดไม้สักท่อนกว่า 200 ท่อนและอุปกรณ์แปรรูปไม้เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ทางนี้ครับกลุ่มชาวบ้านอ้างว่าไม้ทั้งหมดตัดมาจากท้ายป่าบริเวณหัวไร่ปลายนาเพื่อนำไปสร้างบ้านและได้รับอนุญาตจากชุมชนรวมทั้งผู้นำชุมชนแล้วด้วยจนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเสริมงามต้องเข้าเจรจานานกว่า 3 ชั่วโมงและนำไม้ของกลางออกจากพื้นที่ได้เพียง 61 ท่อน ล่าสุดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสั่งการให้ฝ่ายปกครองอำเภอเสริมงามตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านหลังพบว่าเป็นผู้ปลุกระดมชาวบ้านให้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่วนกลุ่มชาวบ้านจะมีการประชุมทำความเข้าใจและขอตรวจยึดไม้สักท่อนที่เหลือทั้งหมดนะครับ
จะขอร้องให้ผู้นำชุมชนและชาวบ้านคืนไม้ของกลางทั้งหมดนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ย มาตรการที่เราจะเอามาใช้คือจะคนพวกนี้จะขึ้น บัญชีผู้มีอิทธิพล ของจังหวัดนะครับ
สำหรับไม้สักท่อนที่เข้าตรวจยึดนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากชาวบ้านว่าถูกลักลอบตัดจากป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่เสริมในเขตศูนย์ศิลปาชีพแม่ตำโดยไม้สักทั้ง 61 ท่อนนะครับที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้มีปริมาตร 5 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นมูลค่าความเสียหายของรัฐถึง 125,750 บาทครับ